ครับวิธีใส่กระจกนะโอเค
ใส่ขาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหญ่ก่อนนะครับ
อ่าโอเค
ใหญ่ครับ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ แล้วเขียวไม่สุดแล้วก็แหวนสปริงใส่ก่อนใส่น็อตก่อน แล้วก็นี้ตาม แล้วก็นี้ประกบครับ
ตัวนี้คือตัวไหนเอ่ยดูหน่อย โอเค
งั้นนะครับ แล้วก็ขันเบอร์สิบแน่น ขันแล้วครับ
อ่าขันเลย
โอเคครับ
โอเคเสร็จแล้ว ต่อไปวิธีใส่กระจกนะครับ